Hey you nuklengton ช่วงนี้อากาศฮ้อนฮ้อน มาหากินของหวานๆเย็นๆแก้ฮ้อนกันดีกว่าบิมซูของหวานของใจมารวมตัวกันคลิปนี้
สาย ฮับ
ฮ้องว่าดีต่อใจแน่นอน มื้อนี้พวกเฮาคู่ฮัก nuklengton จะพามากินบิมซูหวานๆเย็นๆอยู่ที่ฮ้าน ICY COOL คือฮ้านเด็ดฮ้านดังในตำนานเลยนะจ๊ะ
นี่
เปิดมาหลายปีแล้วเชื่อได้เลยว่าสุมวัยรุ่นระยะสุดท้ายนี่ก็คงจะฮู้จักฮ้านนี้ดี
แอด
แม่นไผเคยมาจวดบิมซูฮ้านนี้ ขอเสียงแน่เด้อโดยเฉพาะเจใหญ่เฮานี่ล่ะ
โดย
เพิ่นมักแฮงบิมซูฮ้านนี่นะมักเก็ตน้ำแข็งนุ่มๆฟูๆที่สำคัญรสชาติกับบ่หวานหลาย
และ
พอดีพองามแซ่บดี มันกินง่ายนะทุกคน แห้งกินก็แห้งเพลินแรกก็กินเทื่อละคำได้
ตอน
แต่ว่ามันบ่ได้ใจก็เลยโมมแบบสิเลยให้มันเต็มปากเต็มคำไปโลด
เอา
มันจังแซ่บมันจังฟินได้ใจ
คัก
ซื้อโตก่อนหน้านี้มันรสนม ส่วนตัวนี้มันรสช็อกโกแลตจะใส่ท็อปปิ้งหรือบ่ใส่ก็ได้เลือกเอาตามใจมาก ส่วนราคาแม่นอยู่ในป้ายหันเด้อมันไผไปห้านก็ไปหาเบิ่งเอา เพราะช่วงนี้เจริญอาหารแห้งกินอย่างเดียวบ่สนใจเรื่องราคาขอแต่ว่าแซ่บถึกปากแล้วก็พอไผว่าแอดเบ้าถึกแน่ขอหัวใจรัวๆเลยจ้าแล้วไผที่อยากจะตามไปกินก็ขอนิมนต์เลยเด้อฮ้าน ICY COOL ฮ้านเพิ่นเปิดทุกมื้อตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนฮอดเก้าโมงแลงจุดพิกัดแม่นอยู่ข้างๆฮ้านขาไก่คูเวียงเลยจ้า